ที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะช่างซ่อมรถค่ะซ่อมรถลูกค้าเสร็จแล้วแหมขอลองเครื่องซะหน่อย
ฮะ อา
ลองแรงไปหน่อยค่ะรถสไลด์เสียหลักไปชนคนอยู่ริมถนน
อา
คนตาย
เออ
ช่างที่ลองเครื่องติดคาซากรถตายตามกันไปเลยค่ะ
โอ้
คือดูจากสภาพที่ชนแรงขนาดนี้รู้เลยนะคะว่าต้องมาเร็วจริงๆเนี่ยสไลด์ปาดจากขวาสุดแล้วฟาดมาแบบนี้เลยค่ะ
ครับ โอ้โฮชนคนนั้น
เคราะห์ร้ายจริงๆนะคะตรงนี้คือถนนเทพกระษัตรีใกล้สามแยกควนดินแดงในตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งวันนี้เองอะค่ะ
ครับ
กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโว่4ประตูทะเบียนกท4280ภูเก็ตเนี่ยสภาพก็คือเยินเลยนะคะมีคนติดอยู่ในรถไม่รู้สึกตัวด้วยพอนำร่างออกมาได้ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตนะคะทราบชื่อคือนายบอลเป็นช่างซ่อมรถค่ะส่วนอีกคนนึงค่ะชื่อนายสอนรักอายุ25ปีเป็นชาวอุดรธานีนะคะเสียชีวิตอยู่ริมถนนตรงป่าเหมือนกัน
ฮะ
เบื้องต้นอย่างที่เห็นตามคลิปเลยคือรถกระบะเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วอยู่เลนขวาสุดแล้วก็เมื่อกี้นี้พี่เบิร์ตถามมิ้นใช่ไหมว่าฝนตกหรือเปล่า
เออ
ฝนตกค่ะ
อ๋อ
ฝนตกถนนลื่นไงคะแล้วขับมาเร็วอ่ะรถก็เลยเสียหลัก
ครับ อืมไม่น่า
สไลด์ปาดมาชนเสาข้างทางเผอิญไอ้เสาต้นนั้นเนี่ยนายสอนรักเขากำลังจะปีนขึ้นไปติดตั้งสายเคเบิลอินเทอร์เน็ต
คือมีทั้งคนที่ปีนอยู่แล้วคนที่เดินอยู่
ใช่
คนที่เดินอยู่เนี่ยรอดคนนี้หวุดหวิดมากเลยแต่คุณนู้นโดนชนเต็ม
ใช่ค่ะคนที่เดินอยู่คือเพื่อนนะที่จะมาช่วยจับบันไดไม้ไผ่ให้
ๆเออ ครับ
ส่วนคนตายกำลังจะปีนขึ้นไปเลยอยู่ตรงเสาพอดีไงคะ
โอ้โฮ
ฟาดเข้าไปเต็มแรงเลยค่ะเบื้องต้นก็รู้มาว่าในบอลน่ะเอารถของลูกค้าที่ซ่อมเสร็จแล้วจะมาลองเครื่องก็ไม่รู้ว่าลองอีท่าไหนนะคะเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ